17 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ครับ เราจะมาพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้ง 12 ราศี ว่าจะมี ราศีไหนเฮงราศีไหนดีราศีไหนควรแก้ควรเสริมราศีไหนมีเกณฑ์โยกย้ายงานเปลี่ยนงานราศีไหนมีดวงจะได้ สละโสด นะครับ ก็สวัสดีครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนักราชนะครับวันนี้ผมกำลังใช้หลักแห่งเจ้าปู่ คือไพ่กายะอนันต์มาเป็นเข็มทิศแนวทางในการที่จะทำนายเกณฑ์ดวงทั้ง 12 ราศีในวันนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังราศีแรกกันเลยนะครับว่าจะมีดวงเกณฑ์ชะตากรรมเป็นเช่นไรนะครับ ราศีแรกครับเป็นชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษครับขึ้นมาเป็นนาคบาดาล หรือว่าใต้น้ำ คำว่านาคบาดาลหรือว่าใต้น้ำ บ่งบอกได้ถึงการที่ อยู่แบบเขาเรียก introvert comfort zone อยู่โลกส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษครับเมื่อคุณอยากจะอยู่แบบโลกส่วนตัวนั้นนะครับ มันจะยังไม่ส่งผลดีสำหรับคุณแน่นอนเพราะว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ ดวงเกณฑ์ชะตาเนี่ย จะต้องออกเดินทางจะต้องไปไหนพบปะผู้คนแต่ถ้าเกิดว่าดวงเนี่ย เป็นนาคบาดาลหรือว่านาคใต้น้ำมันย้อนแย้งกับจิตใจของคุณในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าชาวราศีเมษถ้าคุณไม่ได้ออกไปไหนคุณยังไม่ได้เดินทางหรือพบปะผู้คนดวงเกณฑ์ของคุณมันจะยังเรื่อยๆ ก็คือยังทรงๆไป ไม่มีอะไรที่หวือหวาหรือดีหรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ตอนนี้ถ้าอยากดีชาวราศีเมษจะต้องกล้าเดินกล้าคิดกล้าทำและกล้าออกเดินทาง ชาวราศีเมษเอาใจช่วยขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภครับขึ้นมาเป็นนาคบันดาลโชคลาภ หรือว่าทรัพย์วันนี้ครับชาวราศีพฤษภครับคุณกำลังมีความโชคดีความโชคดีกำลังบังเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามวันนี้คุณจะหยิบจับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองคุณจะได้เงินทุกอย่างจากการที่คุณลงมือทำจะไม่เสียแรงเปล่า หรือว่าเสียแรงฟรีในวันนี้นั่นเอง ชาวราศีพฤษภวันนี้ถือว่าดวงคุณดีสุดๆเอาใจช่วยนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนครับขึ้นมาครับเป็น นาคไต่สวนคำว่านาคไต่สวนเปรียบเสมือนกับการ ลังเลสงสัยหรือความวิตก กำลังมีความวิตกความกังวลเข้ามาสู่ชาวราศีเมถุนในวันนี้นะครับชาวราศีเมถุนครับในวันนี้นะประคองสติประคองอารมณ์นะครับ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเรื่องใดก็ตามที่มีปัญหาเข้ามาแต่เก่าก่อนแต่หนหลังชาวราศีเมถุนครับ ไม่ต้องกังวลนะวันนี้นะตั้งจิตตั้งใจถ้าคุณกังวลเมื่อไหร่ชีวิตของคุณในวันนี้จะมีแต่ความสับสนวุ่นวายเข้ามา วิธีทางแก้คือตัดความกังวลออกให้ได้และใช้ชีวิตให้ล้านลา ใช้ชีวิตดีขึ้นและชาวราศีเมถุนจะโชคดีในวันนี้นะครับ เอาละครับในวันนี้นะครับก็ ไกด์ไลน์ชีวิตนะครับเข็มทิศชีวิตการพยากรณ์ต่างๆเนี่ยวันนี้ไพ่กายะอนันต์นะครับ เป็น วิชาที่ไข ความลับไขปัญหาให้กับทุกๆท่านในการพยากรณ์เข็มทิศแนวทางในวันนี้นั่นเอง นะครับอยากจะบอกว่าการที่พยากรณ์นะครับในแต่ละครั้งเนี่ย เราจะบอกวิธีการแก้จะบอกวิธีทางแก้ไขชะตาดวงเกณฑ์ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดดวงดีก็บอกว่าดีอยู่แล้วท่านใดที่ดวงไม่ดีนะครับก็จะบอกวิธีทางแก้ให้โดยเสร็จสรรพเลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับฝากติดตามบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอและรายการกายะอนันต์ไว้ด้วยนะครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับขึ้นมาเป็นนาคนางกำนันหรือว่านางสนมวันนี้พี่น้องชาวราศีกรกฎครับไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะยังคงเป็นเบี้ยร่างเขาอยู่ยังคงต้องรับฟังคำสั่งเขาอยู่นะครับยังไงก็อดทนให้มากๆนะครับเมื่อคุณเนี่ยมีความอึดอัดใจด้วยประการทั้งปวงในตอนนี้ชาวราศีกรกฎอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจลาออกจากงานเป็นอันขาดใจเย็นๆใจร่มๆนะครับและคุณจะโชคดีเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็นนาคนักพรต หรือว่านาคบวชวันนี้พี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับคุณนะครับ กำลังจะ ประสบความสำเร็จ จากสติปัญญา จากความสามารถของตนเอง นะครับคุณจะมีสติปัญญามีความสามารถที่ดีเลิศเลยวันนี้ จนนำพาให้การงานของคุณในวันนี้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามชาวราศีสิงห์กำลังจะประสบความสำเร็จในวันนี้ นะครับยังไงวันนี้เอาใจช่วยชาวราศีสิงห์ขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกัน ชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคกวนน้ำอมฤต คำว่านาคกวนน้ำอมฤตเปรียบเสมือนกับวันนี้ชาวราศีกันมีโอกาสที่จะพบปะพูดคุยผู้คนมากขึ้นและมีดวงเด่นมีดวงดาวที่เด่นมากขึ้นถ้าชาวราศีกันทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับโลกออนไลน์เกี่ยวกับสื่อต่างๆคุณจะเจอคนและคนนับหน้าถือตาคุณมากขึ้นชาวราศีกันในวันนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบอยู่แบบ introvert โลกส่วนตัวคุณกำลังจะกลุ้มใจเพราะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะขึ้นนั่นเอง นะ ขอให้พี่น้องชาวราศีกันโชคดีครับ ในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชได้ใช้หลักวิชาของเจ้าปู่ คือไพ่กายะอนันต์เป็นเข็มทิศแนวทางให้กับพี่น้องชาว12ราศีในวันนี้ครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีตุล ชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคพ่นพิษในวันนี้ชาวราศีตุลครับให้ระมัดระวังการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานหรือคู่ครองคนรักในวันนี้ชาวราศีตุลมีโอกาสเสื่อมเสียชื่อเสียงจากการที่ เราบันดาลโทสะ ทำดีมา10 หนทำไม่ดีเพียงครั้งเดียวคนจะจดจำเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีทันที ชาวราศีตุลวันนี้ครับให้ระมัดระวังใครมาพูดจาไม่ดีใครพูดสิ่งใดที่ไม่ดีพยายามนะครับอย่าไปมีปากเสียงกับใครเขาอดทนอดกลั้นเดินหนีได้เดินหนีนะครับเพราะมันจะเป็นหนทางเสื่อมต่อไปของเราในภายภาคหน้านั่นเองยังไงพี่น้องชาวราศีตุลเอาใจช่วยนะครับขอให้โชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกครับขึ้นมาเป็นนางนาคร่ายเสน่ห์ คำว่านางนาคร่ายเสน่ห์วันนี้ครับชาวราศีพิจิกครับคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพศตรงข้ามหรือใครก็ตามที่พบเห็นคุณในวันนี้ชาวราศีพิจิกคุณจะมีเสน่ห์เด่นเป็นพิเศษเลยนะครับจนส่งผลทำให้คุณวันนี้มีความชุ่มชื่นหัวใจมีความเบิกบานหัวใจเพราะมีคนมีจิตใจที่ดีกับคุณนั้น ในวันนี้ชาวราศีพิจิกถือว่าดวงเด่นดวงดีเป็นพิเศษเอาใจช่วยครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนู ชาวราศีธนูครับขึ้นมาเป็นนาคพลัดถิ่นหรือว่าตกอับคำว่าพลัดถิ่นหรือว่าตกอับในวันนี้ชาวราศีธนูนะครับเกณฑ์ดวงชะตากรรมควรงดเดินทาง ควรงดเดินทางควรงดการติดต่อ สื่อสารหรือใครที่กำลังจะไปคุยงานโปรเจกต์ใหญ่ๆวันนี้อย่าเพิ่งคุยวันนี้อย่าเพิ่งคุยชะลอเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ามันจะส่งผลทำให้คุณนั้นคุยงานผิดพลาดและหน้าที่การงานของคุณจะไม่สำเร็จไม่สำเร็จผลนั่นเอง ยังไงวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีธนูครับ และในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราชวันนี้ครับผม มาพยากรณ์โดยใช้ศาสตร์แห่งเจ้าปู่ มาเป็น guideline มาเป็นเข็มทิศให้กับพี่น้องชาว12ราศี พี่น้อง12ราศีครับในวันนี้นะครับสามารถเช็คดวงเกณฑ์ชะตากับผมได้เป็นการส่วนตัวติดต่อเรามาได้ที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันราศีต่อไปเป็นชาวราศีมังกรครับชาวราศีมังกรครับขึ้นมาเป็นนาคจำศีลคำว่านาคจำศีลบ่งบอกถึงการอยู่ในสถานที่อันสงบไม่ว่าจะเป็นการสงบจิตสงบใจนะครับวันนี้ชาวราศีมังกรคุณกำลังเรียกร้องคุณกำลังเรียกหาความสงบ เพราะว่าชีวิตในตอนนี้คุณสับสนวุ่นวายซะเหลือเกิน นะครับเพราะฉะนั้นดูแลจิตใจดูแลสภาพจิตใจในตัวเองด้วยนะครับชาวราศีมังกรครับอย่าลืมนะครับดูแลอะไรก็ไม่เท่าดูแลจิตใจในตัวเรา ยังไงก็รักษาความสงบหมั่นนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานบ้างนะครับเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมังกรครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมขึ้นมาเป็นนาคแปลงกายวันนี้ครับชาวราศีกุมครับคุณกำลังมีดวงเกณฑ์ชะตากรรมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีกุมครับดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยน ดวงชะตาของคุณกำลังมุ่งพุ่งไปในทิศทางที่ดี นะครับเทวดากำลังให้การช่วยเหลือเทวดากำลังคุ้มครองเหล่านาคราชกำลังให้พรคุณอยู่ ชาวราศีกุมคุณกำลังจะได้รับความโชคดี ชีวิตกำลังมีดวงเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเอาใจช่วยชาวราศีกุมครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนชาวราศีมีนโอ้ขึ้นมาเป็นนาคแปลงกายเป็นปลาเป็นกระรอกเผือก คำว่าแปลงกายเป็นกระรอกเผือกบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ชาวราศีมีนคุณกำลังจะมีชีวิตหน้าที่การงานที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปและเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแต่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีสติ ต้องมีสตินะนาคแปลงกายเป็นกระรอกเผือกบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่ให้ระมัดระวังเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วอย่าหลงตัวเองนะครับเพราะไม่งั้นตกม้าตายโดยไม่รู้ตัวนะยังเอาใจช่วยชาวราศีมีนครับ เอาละครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชกำลังใช้หลักวิชาของเจ้าปู่คือไพ่กายะอนันต์เป็นเข็มทิศเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ชีวิตให้กับทุกท่าน ให้กับพี่น้องชาว12ราศีในวันนี้ท่านใดนะครับที่กำลังมีความทุกข์กัดกลุ้มใจเมื่อเห็นคลิปนี้เมื่อเห็นวิดีโอนี้นะครับสามารถนำสิ่งนี้ไปเป็นไกด์ไลน์ไปเป็นทิศทางได้ และท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์แบบส่วนตัว สามารถทักเรามาได้ที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง และวันนี้ครับฝากรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงด้วยนะครับ เรานะครับได้รังสรรค์สิ่งดีๆอยู่ในสีแดงบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอ มีรายการเกี่ยวกับสายยานพญานาคมีดวง นะครับและก็มีบทสวดมนต์อยู่ในนั้นด้วย สามารถติดตามและเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับยังไงวันนี้ขอให้ท่านโชคดีขอให้ท่านประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านสวัสดีครับ